คุยกับไอ้ โมฮัมเหม็ดซาอิดโคจาซึ่งเป็นทูตซาอุเขาก็บอกเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งให้หาให้เจอแต่ไอ้เกงไงเอาใส่คอควาย ไถนาชิบหาย
แล้วพี่ยาวเชื่อไหมพี่เกรียงไกรเนี่ยบอกหมดแล้วผมว่า
โอ้โหมันจะกินเหล้าผมก็ให้กินมันจะเที่ยวผู้หญิงผมก็ออกเงินให้
เอ้าพี่ยาวนี่ต้องดูแลกันขนาดนี้เลยเหรอกินเหล้าด้วยเหรอ
ใช่ คือทำตอนนั้นต้องบริสุทธิ์ใจอย่างเดียวเพราะมันมีการหายมีการอมมีการอะไรกันไปเยอะแล้วแต่ตอนขึ้นเครื่องบินกลับอ่ะมันเกิดถูกจับแล้วนะมันใส่นาฬิกาหรูมาเรือนหนึ่งสิ่งแรกที่ไปถึงเนี่ยเจ้าชายไพศาลหยิบคือวิทยุกุดิกนะ
เออฮะฮะ เอา เอาเพชรต่างๆยัดในเซริโอเหรอ
มันก็ไปเลยไปซื้อเพชรรัสเซียมาแล้วมากองแล้วมันจะหลอกสันติได้เหรอแต่ทุกคนก็เรียกว่าเป็นของปลอมหมดแต่นั่นมันของแท้
หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ เอฟ ซี เข้ามาที่ ไลน์ แอดบางอ้อหรือตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือคงกระพันสโตร์ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ พี่ยาวครับ อีกหนึ่งบทบาทหน้าที่ของนักสืบเนี่ยบางทีก็ต้องดูแลผู้ต้องหาด้วยต้องอยู่กับผู้ต้องหามี ผู้ต้องหาคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคดีใหญ่ระดับประเทศเลยก็คือพี่เกรียงไกร เตชะโม่งคดีเพชรซาอุ พี่ยาวก็ต้องดูแลใช้ชีวิตอยู่กับเขาช่วงระยะเวลาหนึ่งตอนนั้นตอนที่ทำคดี <laughs> ยังไงถึงได้มาจะต้องมาดูแลเขาด้วยฮะ
คืออย่างนี้คือทุกคนก็กลัวว่าเขาเนี่ยจะพูดไม่หมดกลัวจะหลอกลวงอะไรเงี้ยพอดีผมเนี่ยเรียนมหาลัยเชียงใหม่
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ เป็นคนชอบนู่นนี่ผมก็พูดภาษาเหนือได้
ครับ
แล้วพอมากับเกรียงไกรเขาเป็นคนอำเภอเถิน
ครับ
จังหวัดลำปางผมก็คุยกับเขาได้รู้เรื่องดีเข้าใจกันดีนายก็ให้ไปเอามันมาอยู่ด้วย
ครับ เอานี่มาอยู่ด้วยเลยนะอย่าบอกว่ามาอยู่บ้านนี้
ก็บางทีมันอยู่ด้วย ไม่ใช่บ้านนี้ก็เคยมา
เออ
อ่า
เคยมาเหรอเออเหรอแล้วมาอยู่กับพี่ยาวแล้วพี่ยาวต้องพาไปกินคงกินข้าวไป
เคย ทุกมื้ออย่างผมไปนอนโรงแรมไหนเนี่ยผมก็ต้องพาไปนอนด้วย
เหรอ
ไปไหนสมมติว่าผมต้องไปแพร่อย่างเงี้ยมันก็ต้องไปด้วย
นี่ไปต้องไปคุ้มกันเพราะกลัวเขาจะมาเก็บอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครมันจะเก็บมันติดคุกออกมาแล้วแล้วมันก็โอ้โหมันซาอุใครมา
อ๋อ ตอนนั้นออกมาแล้ว
ติดคุกออกมาแล้วเรียบร้อย
อ้าวแล้วทำไมมาอยู่กับพี่ยาวเพื่อเรื่องอะไร
อ้าวก็มันไม่หมดไงเพชรมันหายไปเยอะแยะ มีการขโมยเพชรอมเพชรทำอะไรกันเยอะแยะไปหมด
อ๋อ อืมอืม ต้องมาสืบต่อ
ต้องมาสืบต่อว่าไอ้คนนี้ซื้อไปน่ะแล้วมาให้คืนสมัยท่าน
ครับ
นายชะลอเป็นคนจับไหม
ครับ
มันหายไปครึ่ง
หายไปครึ่งหนึ่ง
อืมผมก็ต้องไปตามเอาคืนนะแล้วก็ถามรายละเอียดตั้งแต่มันไปอยู่ตั้งแต่มันไปทำงานที่ซาอุอะไรยังไงหมดอ่ะ
อ่าเขาก็เล่าให้ฟัง
คือผมเล่าให้ฟังทุกเรื่องอ่ะแล้วก็
เขายังไงเขาถึงได้ไปทำงานซาอุพี่
ก็ไม่มีเงินไง
ขุดทอง
ได้อ่าไปขุดทองจริงๆเลยก็ได้เงินกลับมาดูแลส่งเงินกลับมาดูแลบ้าน
พี่ยาวสมัยก่อนเนี่ยที่เขาไปซาอุกันเนี่ยที่เขาบอกว่ามันเงินดีเงินดีนักหนาในเดือนได้กี่บาท
ก็เยอะไงเขาอยู่ที่นั่นนะเขาก็สร้างโรงให้นอนอ่ะให้ไม่ใช่มานอนรวมกับพวกซาอุอะไรเขานะ
ครับ
เราเป็นคนไทยก็นอนในโรงกันแหละทำเป็นบ้านอ่ะบางคนอยู่เป็นปีอะไรสองปีสามปีถึงจะกลับอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาจะมีเงินส่งมาบ้านทุกเดือนเขาก็ส่งหมื่นก็หรูแล้ว
ครับ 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 ครับ
ถูกไหม
ถูก
ทุกคนถึงว่าถ้าไม่มีตังค์เขาขอไปซาอุถึงต้องทำอะไรกันไปเยอะแยะไปหมดอ่านั่นน่ะมันเป็นอย่างนั้นเลย
ยุคนั้นนะ
ใช่ยุคนั้น
เหมือนไปขุดทอง
ใช่
แต่พอหลังจากเหตุการณ์นั้นเขาไม่รับคนไทยอยู่พักหนึ่ง
ไม่รับไม่รับเลย
อดกันเลย
ยกเลิกแล้วเพิ่งมาเปิดเนี่ย
แล้วคนที่อยู่ก็ต้องกลับ
กลับส่งกลับหมด
โอ้
แล้วเขารับฟิลิปปินส์แทน แต่คนฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ขยันเท่าคนไทยเขาจะชอบคนไทยมากกว่าแต่คนไทยไปทำเรื่องเหี้ยแล้วก็เลยจบ
พี่เกรียงไกรเขาไปทำอาชีพอะไรที่ซาอุพี่
มันไปครั้งที่สองแล้วนะที่มันไปลักเนี่ย
เหรอ
พอไปอีกรอบหนึ่งเสร็จมันก็เป็นพนักงานทำความสะอาดข้างนอกแต่ตอนหลังเนี่ยทำไปทำมาเขาก็ได้เลื่อนมาอยู่ในวัง
โอ้ แสดงว่าทำหน้าที่ได้ดี
เขาขยัน ได้ดีแล้วมันเนี่ยอ้อนคนเก่งนะพอมันสนิทกับผมแล้วเนี่ยไอ้นั่นมันก็หยิบให้ไอ้นี่ก็หยิบให้นะให้บุหรี่ดูดบุหรี่หน่อยวะพอบุหรี่วางอยู่นู้นมันก็หยิบมาให้นะไอ้เก่งไงอ่ะ
ครับ เป็นคนมี service mind
มี service มาใช่
บริการดี
บริการใช้ได้แต่พออยู่ในวังเริ่มเหิมเกิมด้วยความคึกคะนองก็ไปเล่นไฮโล
อ๋อเล่นไฮโล
ใช่ครับ
เล่นกับคนไทยด้วยกัน
คนไทยด้วยกันบางคนไม่ได้ไปทำงาน
ฮะ
สมัครไปทำงานแต่ไปถึงแล้วไม่ทำก็ไปเป็นเจ้ามือไฮโลตอนเย็นอย่างเดียวพอเขาเลิกงานกลับมาก็ไฮโลเปิด
เอ้า
โดยเอาวิธีการโกงเครื่องไม้เครื่องมือไปพร้อมหมด
อ้าว
แล้วตอนนี้ก็หลอกกินกับไอ้พวกทำงานคนไทย
ก็รู้ว่าคนที่ไปทำงานที่ซาอุได้เงินดี
ได้เงินดี
เอากูมาซาอุกูไม่ต้องทำงาน
กูไปด้วยแต่ กูไปเล่นไปเป็นเจ้ามือไฮโลอย่างเดียว
โอ้โหเอาเข้าไป
อ่าอันนี้ก็ไปนั่งไปเล่นกัน
อ่า
ไปเล่นเพราะ
เกรียงไกรก็เล่น
เล่นพอเล่นก็เสียเสียก็มีการลักเล็กขโมยน้อยมีอะไรสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นหมดทุกอย่าง
ก็เริ่มจากตรงนั้น
ก็เริ่มจากตรงนั้นก็เลยทำให้เป็นลามไปจน ไปขโมยเพชรของราชวงศ์ไฟซานเขา
ครับอันนี้เนี่ยแสดงว่าการพนันนะที่นำพาเขาไปสู่สิ่งไม่ดี
ใช่
คือไปติดไฮโลแล้วไปเล่นที่นั่น
แล้วตัวเองไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็โง่เขา
ไปโดนเขาหลอก
ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นแหละคนที่ไม่มีเงินไปซาอุแล้วไม่มีเงินส่งกลับบ้านนะเสียไฮโลหมด
แล้วเข้าไปขโมยเพชรเขาอะไอ้ทีแรกก็คงต้องเริ่มจากเล็กๆถูกไหมพี่ยาวแล้วค่อยค่อยลามไปถึงโอ้โห
คืออย่างนี้ แรกๆก็เอาเอาไปแล้วก็ไปชิ้นหนึ่งเพราะคนอื่นไม่มีสิทธิ์เข้าไป
ครับ
ในวังถูกไหม
ฮะ
ตู้เซฟมันมีทั้งหมดหกตู้เดี๋ยวเขาก็เปิดใช้ลูกสาวตั้งหลายคน
ครับ
ลูกชายอีกอะไรอีก
ครับ
ก็มาหยิบอันนู้นใส่อันนี้ใส่ปิดไปมาบางทีก็ไม่ลืมใส่ในนี้ก็วางบนโต๊ะเขาวางบนโต๊ะไว้ไม่เห็นมันทำความสะอาดมันก็หยิบไปแล้วก็ไปจ่ายในไฮค่าไฮโลเริ่มต้นจากตรงนั้น
เริ่มจากเอาของนั่นแหละไปจ่าย
อ่าไปจ่ายแทนเงินในวงไฮโลเอาเขาก็ดูค่าตีราคากันมันก็เป็นไปไปมาสุดท้ายก็คิดเอากลับบ้านเลย
ก็เลยเอาเยอะเลย
เอาเยอะเอาหมดเอาหมดไปเลยห้าตู้
ไม่แต่เขาของมีค่างั้นนะพี่ยาวในฐานะเราเป็นนักสืบอะ ของที่มีค่าอย่างนั้นอะทำไมขโมยง่ายจังไม่งัดไม่แงะอะไรเลยเหรอ
เขาไม่ได้ปิดเลยเขาเอางับไว้เฉยๆไม่ล็อกคืออย่างนี้ผมถามมันไม่รู้กี่รอบเรื่องนี้นะ
ไม่ล็อกไม่อะไรด้วย อ่า
แล้วคนอื่นไม่มีทางแม่นนะผมเพราะผมอยู่กับมันนาน
ครับ
ตู้เซฟมันมีทั้งหมดหกตู้ตู้ไม่ใช่เล็กๆนะตู้ใหญ่หมด
ครับ
ตู้ใหญ่ที่สุดคือตู้ที่ใส่มงกุฎอันนั้นล็อกถ้าตู้ใหญ่ไม่ล็อกนะเอามาหมดแล้ว
อืม
ทั้งมงกุฎทุกสิ่งทุกอย่างอะไรทั้งหมดเอามาหมด
ครับ อันนั้นสำคัญ
อันนั้นใหญ่สุดอันนั้นเปิดไม่ได้
อันนั้นสำคัญเลยล็อก
อันนั้นสำคัญหมดอันนั้นของโบราณเลยแต่ไอ้ที่เหลือเนี่ยห้าอันเนี่ย
ครับ โอ้โหนี่ไม่ระวังเลยนะ
ว้า เพราะโทษของเขาคืออะไรไหมถ้าคุณลักทรัพย์คุณถูกตัดมือทิ้งข้างข้างไหนหยิบ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่คุณกล้าหยิบไหม
เพราะฉะนั้นคนซาอุเขาเลยไม่กล้าจะขโมยของ
ไม่กล้าลักทรัพย์อ่า
สมมุติลักทรัพย์นี่
ตัดมือทิ้ง
ด้วนเลย
หน้าด้วนเลยมือนั้นไม่มีแล้ว
โอ้โห
โทษไม่เป็นอย่างนั้น
เอาแล้วเกรียงไกรไม่กลัวไปอยู่งั้นแล้ว
มันมันถึงรีบรีบหนีกลับไงโกหกว่า ภรรยามันป่วยหนัก
ครับ
มันก็ขอกลับ
ตั้งแต่ชิ้นแรกที่เอาไปจ่ายไฮโลจนขนมาหมดแล้วหนีกลับเนี่ยใช้เวลานานไหมฮะ
มันรักคืนเดียวเอง
อ๋อใช้เวลาเนี่ยคืนเดียวเพราะถ้าไม่คืนเดียวเนี่ยตื่นมาอีกวันเขาต้องเห็น
คืนเดียวเพราะตอน ถูกคืออย่างเงี้ยตอนนั้นไฟซานและครอบครัวไปต่างประเทศไปฝรั่งเศส
ครับ
มันก็ทำงานกวาดความสะอาดในวังวันนั้นเวรมันมันก็เข้าไป
ครับ ครับ
พอเย็นมามันไม่ออกมันนอนในนั้นเลยแอบนอน
อืมอืม
เสร็จแล้วมันจะหยิบอะไรก็หยิบไปหมดเพราะว่าทหารเฝ้าก็อยู่นู่นหน้าประตู
ครับ
แล้วก็ไม่ใครตรวจอะไรเพราะไม่มีใครกล้าลักไม่มีใครกล้าทำอะไร
ครับ ครับ
ไม่มีใครกล้าเข้าไปหลังจากหมดเวลา
ครับ ครับ
มันก็แอบอยู่ข้างในเสร็จแล้วมันก็พอแอบสุดพอได้เวลามันก็หยิบใส่กล่อง หยิบใส่กล่องแล้วก็เดินไปกำแพงแล้วมันก็ เอาเชือกผูกห้อยลงมาห้อยลงมาไม่รู้กี่กล่องของมันนะผมจำไม่ได้แล้วเยอะมาก
กำแพงวัง
กำแพงวังแล้วก็แล้วก็เดินอ้อมไปเอา
แล้วก็ แล้วก็เอาเชือก
ถ้ามันถือมาข้างหน้าทหารก็เห็นเด็ก
พี่ยาวครับแล้วพอพอเอาเอากล่องไปปุ๊บแล้วเชือกผูกแล้วหย่อน
มันเตรียมไปหมดแล้ว ไม่ใช่มันหย่อนลงไปมันสูงกว่า
อ๋อชั้นอยู่ชั้นบน
อยู่ชั้นบน
เชือกหย่อนลงไป
ใช่หย่อนไปวางข้างหน้า
ข้างกำแพง
ข้างกำแพงก็จะเป็นคล้ายๆทะเลทรายอ่ะ ไม่มีใครไม่มีคนไปเดิน
อ๋อนอกวัง
นอกวังออกนอกวังพอดีอ่านั่นน่ะ
อืม อืมอืมก็หย่อนลงไป
อ่าพอหย่อนลงไปเสร็จพอมันออกไปกลับออกไปเนี่ยมันก็ไปเอา
อืม
แล้วเอาไปมันไม่ได้เอาไปไว้ห้องมันนะ
ครับ
มันไปฝากเพื่อนไว้มันบอกกูจะกลับบ้าน
อืม
เอาของที่เก็บได้ก็จะเอากลับเพื่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรก็วางก็วางไป
ครับ
แต่ไม่ใช่นะเพชรทอง
เพชรทั้งนั้น แล้วก็พอระหว่างกลับเนี่ย ทางนู้นเขายังไม่กลับมาจากต่างประเทศ
ยัง
เขาเลยไม่รู้
ไม่รู้ รู้เนี่ยเดินเขาไปทีเป็นเดือนไม่ใช่วันสองวันอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับครับ
มันก็เลยเตรียมอะไรทุกอย่างออกขอกลับไปก่อนมันจะมีคนที่ประสานติดต่อมาซึ่งเป็นคนไทยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆในหน้า
ครับ ครับ
ให้พาไปอ่ะ
เอเย่น
เออเอเย่นอ่ะมันบอกมันขอกลับก่อนเพราะเมียป่วยหนักอย่างนี้ว่าป่วยโอ้โหไม่ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยขอกลับก่อน
ครับ ครับ พี่ยาวแล้ว เอากลับบ้านมายังไงอะขน
คือแต่ก่อนเนี่ยการเดินทางเข้าประเทศไทยอ่ะที่มาจากซาอุดิอาระเบียเขาจะต้องซื้อวิทยุมีไมค์แล้วก็ร้องเพลงได้ นั่นแหละ
สเตอริโอ
อ่า
อ่า
นั่นแหละอันนั้นเป็นอันแรกแล้วเข้ามาเนี่ยศุลกากรเขาจะเก็บคนละหกพันแล้วก็ไม่ต้องตรวจอะไรแล้วก็เพราะประเทศซาอุไม่มีอะไรที่จะให้เอามาเป็นของที่จะต้องจ่ายเงินหนีภาษีอ่ะ
หนีภาษี ปกติถ้ามาจากฝั่งยุโรปมาจากฝั่งอะไรก็จะซื้อเสื้อผ้าซื้อกระเป๋ามาแต่ซาอุมาไม่มีอะไร
ต้องอ่าถูกหลายหลายอื่นอย่างนั้น ไม่มีอะไร ก็มีแค่อันนี้อันเดียว
เก็บหกพัน
หกพันก็คน
แล้วเขาเขาเอาของเอาเพชรต่างๆยัดในเซริโอเหรอ
ไม่ใช่ในอยู่ในถุงถุง ทีนี้ก็เอาจริงๆอ่ะพูดกันตรงๆนะซาอุเนี่ยนะ
ฮะ
มันไม่มีอะไรที่จะมีค่าแล้วอ่ะ
ครับ
เข้าใจไหม
ฮะ
มีค่าที่สุดก็คือตัวเนี้ยที่ศุลกากรเก็บเป็นหลักอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ทั้งหมดนะศุลกากรหมายถึงคนบางคน
ครับ
อ่า
ก็เอาใส่ถุงมาดื้อๆนี่แหละ
สามถุง ใส่ถุงมาดื้อๆนี่แหละก็สามถุงก็ ให้ไปหกพัน
ฮะ
มีเครื่องก็ถึงหนึ่งเครื่องเขาก็ขี้เกียจดูว่ามันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ฮะ
ทุกคนมาก็เป็นอย่างนี้
ฮะ
อ่าเอาหกพันก็จ่ายเอาก็เอาไป มันก็เอาออกไป
ไม่ตรวจไม่ดู
ไม่ตรวจไม่ดู
โอ้โหในถุงน้ำเพชรทั้งนั้นเลยส่งมาพร้อมสเตอริโอ
มุก ใช่เพราะมีสตูดิโอด้วยหนึ่งอันเพราะก็จ่ายค่าสตูดิโอไงหกพัน
อืม เออ ครับ
ศุลกากรคนนั้นก็โดนออกไปแล้ว
อืม
แต่อย่างอื่นก็ไม่เป็นไร
ไม่แต่จ่ายค่าสเตอริโอหกพันแล้วโหสเตอริโอเครื่องเท่าไหร่อะ ตายแล้วแพงมากเลยนั่นน่ะ
ตอนนั้นมันตกอยู่ประมาณหมื่นหนึ่ง
เออ
เพราะมันยังไม่ได้เสียภาษีนะแต่ว่า
ก็ถือว่าจ่ายภาษีหกพันบาท
อ่า ก็ยังไม่ได้จ่ายภาษี
ครับ
มันไม่ใช่มาพร้อมตัวมัน
ฮะ
มันส่งมาก่อน มาค้างอยู่ที่มาค้างอยู่ที่ด่าน
อ๋อ ไม่ได้มาแบบผมหิ้วกระเป๋ามาและหิ้วไอ้ถุงนี้มาผ่านศุลกากรไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเขาส่งมาก่อนแล้วเขาบิน
ส่งมาทางพัสดุ
พัสดุอ่าเสร็จแล้วเขาก็บินตามมา
อ๋อ
อ่าแต่ตอนขึ้นเครื่องบินกลับอ่ะ มันเกิดถูกจับแล้วนะ มันใส่นาฬิกาหรูมาเรือนหนึ่งยี่ห้ออะไรผมจำไม่ได้แต่ไม่ใช่ปาเต้
เอา ที่ฝั่งซาอุหรือที่ฝั่ง
ฝั่งซาอุ
อ๋อเห็น
ก่อนออกจากประเทศซาอุ
เจ้าหน้าที่เห็นปุ๊บเฮ้ย
อ่าเฮ้ยทำไมคุณทำงานที่ไหน
ทำไมนาฬิกาหรู
ทำไมถึง แพงเออทำไมแพงเฮ้ยคุณทำงานที่ไหนมันบอกทำงานในวัง
เออ
เขาก็เลยไม่สงสัยเลย
อืม
เขาก็เลยปล่อยมันไปมันบอกเกือบถูกจับแล้วมันคุยกับผมเนี่ยตอนเมา เกือบถูกจับแล้วมันบอกอย่างเงี้ย
พอบอกทำงานในวังเอ้ย
เขาเออเขาก็เชื่อหมดอ่ะพวกนั้นนะเขาเขายอมรับ
รับใช้ในวังนี่ก็เป็นไปได้ที่จะมีเงิน
ใช่เออ ใช่ก็
เออ
เขาให้ทิปให้อะไรเขาให้เยอะนะแต่นี่มันไปเสียให้โลหมดอ่าบินตามมาเสร็จก็ยังไม่ได้ไปเอานะกลับ
ไม่กล้าไปเอา
ไม่กล้าไปกลับไปที่เถินก่อนพอกลับไปที่เถินเสร็จก็ชวนพี่ชายมา
ครับ
สักเป็นพี่ชาย
ครับ
ก็มาช่วยกันแบกไปเพราะมันสามถุง
ครับ
แล้วก็ขึ้นรถกลับบ้าน
ครับกลับไปที่เถิน
อืม
เอากลับไปตอนนี้ทำไงจะเอาไปขาย
ก็ มันก็ยังไงอ่ะมัน
เขาก็ต้องสารภาพเรื่องจริงกับพี่ถูกไหม
สารภาพคืออย่างนี้
มันอาจจะไม่เหมือนกับที่เราได้รับรู้ไงอันนี้ได้รู้จาก
คือพอกลับไปถึงเนี่ย
ปากตัวจริงอ่ะ
คือพูดง่ายๆเหมือนกับเขาเป็นคนแบบ ไม่มีความรู้อะไรเลยเรื่องพวกนี้
ชาวบ้าน
ชาวบ้าน เขาก็จะแยกของมันก็เอาพวกที่เป็นเพชรเป็นพลอยแดงพลอยอะไรอันใหญ่ๆเนี่ยนะฝังไว้ใต้ต้นมะนาวที่บ้าน
ครับ อ๋อไปฝังใต้ต้นมะนาวอีก
อ่าแล้วก็ปลูกมะนาวจนมะนาวขึ้นแล้วขึ้นต้นแล้วแตกใบแล้ว
ฮะ
เขาชอบพวกพลอยแดงที่เป็นรูปหัวใจมีเพชรมีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแยกไว้ต่างหาก
ครับ ครับครับ ครับ
อันนี้ฟังจากปากเขาเล่านะ
ครับ
อันไหนที่เป็นเพชรเขาก็แยกออกมาอันไหนที่เป็นมุกเขาก็แยกออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
แล้วแต่เขาชอบอะไรก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
สิ่งแรกที่เขาทำก็คือเขาเอาไปขายแหวนวงเล็กไม่ใหญ่ เอาไปขายให้กับ ร้านทองที่เถินแต่ไม่ได้ขายในร้านทองนะ
ครับ
ขายกับเด็กที่มันรับซ่อมพลอยทองอะไรพวกนี้
ครับ
ขายไปสามวง ประมาณหมื่นเจ็ดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ ครับ
ไอ้นั่นก็บอกหมื่นเจ็ดแล้วมันมาขายที่ผมยังมาตามเอาคืนได้นะเอามาขายที่ห้วยขวาง
ครับ
ได้ไปสองหมื่นกว่าสองหมื่นหกหรือประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มันไปขายแค่นั้นมันได้กำไร
ครับ
มันก็อยากจะกลับไปซื้ออีกแต่ว่ามันไม่มีตังค์
ครับ
พอไม่มีตังค์ก็บอกเจ้าของร้านทองซื้อไหมถ้าไอ้เกรียงไกรมา
ครับ
เพราะไอ้เจ้าของร้านทองดูเห็นเออซื้อก็เริ่มขยายซื้อไปซื้อมาเงินไม่พออีกก็ต้องไปตามคนที่จะซื้อ อยู่แพร่ทีนี้เป็นลูกพี่มัน
ครับ
จากแพร่มาโอ้โหก็ซื้อไปเยอะแล้วมันก็ยังไม่หมดสักทีไอ้คนที่แพร่ก็มีตังค์ซื้ออีกเหมือนกัน
ฮะ ครับ
ก็เลยมาตาม
นายสันติ
สันติศรีนขันธ์ก็เป็นเรื่องกันทีนี้
อืม อืม
สันติบินขึ้นไปดูเองที่บ้านเกรียงไกร
พอเห็นปุ๊บโอ้โหมหาศาล
ทีนี้เกรียงไกรก็เริ่มแกะเพชรออกจากสิ่งต่างๆขายเป็นกอง ไม่ได้ขายเป็นเม็ดนะ
ขายเป็นกอง
สันติแนะนำให้ขายเป็นกองใหญ่เล็กราคาต่างกัน
แล้วแกะได้เหรอ
แกะนะมันโอ้โห
มันแกะง่ายที่ไหนอ่ะ
ไม่ง่ายแต่มันก็แกะได้
เหรอ
มันถึงมีตกไปใต้ถุนไก่จิกไปกินขี้ออกมามันมีหลายอย่างที่มันเล่า
พี่ยาวแกะจนขนาดล่วงลงไปใต้ถุน
ใช่มันยังไม่เก็บเลย
มันเล็กๆเล็กๆน้อยๆครับ
ซื้อเป็นกองกองมันก็สงสัยเว้ย มันก็ไปเลยไปซื้อเพชรรัสเซียมาแล้วมากองแล้วมันจะหลอกสันติได้เหรอสันติดูสิบอกเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เอาแบบเดิมไงดูมันเคี้ยวเลยโธ่แต่ถามมันจะไปสู้ไอ้สันติเขาได้เหรอไม่มีทางใช่
พ่อค้าเพชร อ๋อมี
เห็นปั๊บมันก็รู้แล้ว
มีบางช่วงบางตอนแบบเอาไปไปซื้อรัสเซียมาด้วย
ใช่ใช่ ใช่
โอ้โห
แล้วมากองให้มันนึกว่าสันติโง่ ตอนนั้นมันก็มาแม่สอดมันก็คือชอบเที่ยวผู้หญิงมันก็เอานาฬิกามามันก็แจกไปเรื่อยผมต้องไปตามเอาคืนอ่ะ
นาฬิกาหรู
รู้ๆเนี่ยถามให้พาเต้ฟิลิปเองรู้จักไหมเนี่ย
ๆครับ
ไม่รู้
ไปแจกผู้หญิงน้องๆเหรอ
ที่มันนอนด้วย
โอ้โหแก
นี่ละโหเล่าเรื่องลึกๆเลยนะเนี่ย
แกใจดีนะ แกใจดีนะแกบอกผมไม่รู้ผม
เฮ้ยนี่เอาจริงเหรอเนี่ยเรื่องแบบเนี้ย
<laughs> ไม่หรอกมันก็เป็น มันคือมันจบไปแล้วเพียงแต่ว่ามันก็เป็นเชิงลึกว่าสิ่งที่เรารับรู้เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ตรงกับข้อมูลหรือสิ่งที่ตามข่าว
อารมณ์ ของผมเนี่ยมันชัวร์เพราะอยู่กับมันตลอด
เพราะพี่ยาวอยู่กับเขาไงพี่ยาวแล้วผมว่าคุณเกรียงไกรอ่ะเขาจำไม่ได้หมดหรอกว่าเขาขายไปใครบ้างเพราะมันเยอะถูกไหม
ไม่เป็นอย่างนั้น ไม่หมด แต่ว่ารายใหญ่จำได้หมด
อืม
แต่ว่ารายเล็กๆน้อยๆเขาไม่ค่อยได้ขายขายก็มีแดงคนเดียวอะแต่มันตายไปแล้วไอ้แดงที่ผมบอกว่ามันนั่ง
ที่บอกว่าหมื่นเจ็ด
อ่านั่นน่ะ
เจ้าแรกเนี่ยนะ
นั่นน่ะตายไปแล้วเด็กห้วยขวางเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไปได้เมียที่นั่น
อืม
แล้วก็ไปทำซ่อมเพชรซ่อมทองอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนั้นเสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่ยาว สุดท้ายขายจนหมดเหรอ ที่มีอยู่
ไม่หมดครับท่านชะลอจับ เกรียงไกรคนแรก
ท่านชะลอเกิดเทศ
พร้อมลูกน้องอ่า
อ่า
ก็ไปฝังไว้ใต้ต้นมะนาวพอนายรอจับไปก็มันก็รับสารภาพก็มาขุดเอาไปอันนั้นเยอะสุด
ที่ใต้ต้นมะนาวนั้นนะอันนั้นกองใหญ่เลย
ใช่ กองใหญ่
พี่ยาวแล้วนอกจากเอาไปฝังไว้ใต้ต้นมะนาวอ่ะมีไปซ่อนไว้ตรงอื่นอีกไหม
ไม่มีก็มีหลังจากออกจากคุกมาก็ไปเก็บของตกไก่ขี้อะไรของมันนะมันรวมมาล้างมาเสร็จก็ได้อยู่ประมาณเกือบร้อยเมตรแต่เม็ดเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่อะไรอ่ะ
พี่ยาวเดี๋ยวนะไก่จิกกินเข้าไปขี้ออกมา
ขี้ออกมาอ่า
เก็บได้อีก
ได้อีกได้อีกเกือบร้อยเมตร
ใต้ถุนบ้านนะนะ
เล็กๆอ่ะใต้ถุนบ้านเพราะบ้านเขาเป็น ดินใช่ไหม
เป็นไม้
ไม้แล้วก็เป็นร่อง
อ่า
อ่าพอเราแกะไปมันกิ้งตกก็ช่างมันไม่สนใจ
ไปเก็บมา
เก็บไปอีกได้อีกเกือบร้อยเมตร
แล้วเอาไปไหนนะนี่
แล้วมันก็ไปเขาก็ไปฝังไว้ที่บ้านเขาจะเป็นไม้ใช่ไหมเสาเนี่ยเขาก็เจาะรู
ครับ ฮะ
เสร็จแล้วก็เขาเอาใส่ถุงพลาสติกอย่างดีเขาก็ยัดไว้แล้วก็แปะเพราะตอนนั้นตำรวจกำลังตามหาอะไรกันอยู่
ฮะ ครับครับ
เขาก็เอาไม้ข้าวตีปิดเป็นทางยาวตั้งแต่ขอบ
ครับ
ลงมาถึงโคนน่ะ ก็มองดูก็ไม่รู้หรอกผมก็คุยไปคุยมามันต้องมีที่เองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เอามาจะให้จนได้
เออ สุดท้ายสารภาพยอมบอกพี่
สารภาพ ก็บอกแล้วเสร็จก็มางัดก็ผมก็ต้องเอาพยานมางัด
เออ
ก็มีพี่จุ๋มก็เสียไปแล้วจุมพลมันหมายแล้วก็ นายแล้วก็หลายคนอ่ะก็มาดูว่ามันบอกอย่างนี้แล้วก็เจอกันอย่างนี้
นายวรรณรัตน์
อ่าแล้วก็ให้ดูของกลางว่าเนี่ยมันมีแค่นี้นะเพราะถ้าเราไปแกะคนเดียวแล้วไปให้เดี๋ยวเขาไม่เชื่ออีก
ครับ ฮะ
คือทำตอนนั้นต้องบริสุทธิ์ใจอย่างเดียวเพราะมันมีการหายมีการอมมีการอะไรกันไปเยอะแล้ว
ครับ เออฮะฮะ
ก็ต้องทำอย่างนั้น
แล้วก็พอแกะออกมาเจออีกร้อยกว่าเม็ดเล็กๆก็คืนเข้าไป
เล็กๆเล็กมั่งใหญ่มั่งมาทันก็คือเข้าไปก็มาถ่ายรูป
ครับ
แล้วก็ให้นายกสมาคมผู้ค้าเพชรพลอย
ครับ
ตรวจก่อนพอจริงเสร็จเรียบร้อยหมดก็ถ่ายรูปเก็บแล้วก็เก็บใส่เซฟ ห่อเป็นคองอันนี้ได้จากตรงไหนได้จากตรงไหน
ครับ ครับ
จะเขียนไว้ละเอียดมาก มันถึงไม่มีปัญหาไงชุดสุดท้ายทำคือจบ
พี่ยาวครับและอย่างในกรณีนี้เนี่ยก็แสดงว่าการที่ได้อยู่กับผู้ต้องหาแล้วทำให้เราสนิทสนมกับเขาเราก็สามารถเรียกว่า ดึงข้อมูลมีข้อมูลในเชิงลึกแล้วก็นำไปสู่การสืบสวนสอบสวนแล้วก็ได้ของกลางอะไรได้มากที่สุด
ก็ส่วนใหญ่
คือเราให้ใจกับเขา
ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเป็นคนเปิดเรื่องที่ว่ามันเอาไปให้ใครให้อะไรไงผมเป็นคนเปิดให้หมด
ครับ
แล้วก็ไปค้นไปอะไรกันแล้วก็ไปคุยกับมันน่ะส่วนใหญ่แล้วให้มันเอามาคืนให้หมดที่ แพร่ได้ มุกหกร้อยหกสิบหกเม็ด
ครับ
หนึ่งเส้น
โอ้โห
คืนมาแต่มุกอันนี้ชาวบ้านที่เถินเนี่ยเคยเห็นหมดนะ
ครับ ครับ
เพราะเขาเอาไปใส่คอวัวแล้วก็ไปทำนา
เดี๋ยว
เกรียงไกรเป็นคนพูดเองเออ
เกรียงไกรเนี่ยนะ เอาสร้อยมุก
ใส่คอควายไปไถนา
เอาแล้วทำอย่างนั้นเพื่ออะไร
โชว์แต่ทุกคนก็นึกว่าเป็นของปลอมหมดแต่นั่นมันของแท้
เอออันนี้หลายคนไม่เคยรู้
มันไม่รู้หรอกเพราะผมไม่ได้เล่า
เอาใส่ เอาใส่คอควาย
หกร้อยหกสิบเมตรนี่ยาวนะสองรอบนะคอควายอ่ะ
ก็หกร้อยเมตรน่ะนึกดูไล่เอา
หกร้อยหกสิบหก หกหกหกคนก็เห็นขำๆมันติงต้องอ่าเอาของปลอมมาใส่คองัวไปไถนาแต่เปล่าเลยไม่รู้ราคาเท่าไหร่
หลายล้าน
ใช่
มุกนะ
ใช่
เออ
แล้วมุกเข้ากันหมดแล้วสีชมพูออกชมพู
โอ้โห
ไม่ใช่มุกขาวนะมุกออกชมพูคุยกับไอ้ โมฮัมเหม็ดซาอิดโคจาซึ่งเป็นทูตซาอุเขาก็บอกเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งให้หาให้เจอผมก็บอกเออโอเคสร้อยมุก
สร้อยมุก ตกทอด
แล้วเขาบอกมาเลยหกร้อยหกสิบหกเม็ด
ครับ
แต่ไอ้เกงไงเอาใส่คอควาย ไถนาชิบหาย และอีกอันที่มันบอกผมนะก็คือ อยู่บ้านพี่สาวทองคำขาวช้อนส้อม
ช้อนส้อมกินข้าว
กินข้าว
อืม
แล้วก็ยังไม่ได้แกะน่าจะหกโหลมแล้วมีรูปไอ้ต้นเป็นสัญลักษณ์ของ
ต้นปาล์ม
ไม่ใช่ของกษัตริย์ไฟซาน
ต้นอินทผลัม
อินทผลัมเป็นไขว้อยู่อย่างเงี้ยที่ปลายช้อนของ
ก็เจอ
ก็เจอก็ไปคุยพี่สาวแป๊บเดียวพี่สาวก็รีบขนมาให้หมดเลยคืออันนี้อยู่ด้วยกันก็ได้ของพวกเล็กๆน้อยๆพวกนี้มา
ครับ
และอีกอันหนึ่งคือเสื้อหนาวที่เมียใส่ นี่มันหมดจริงๆเลยนะเรา
เสื้อหนาว
เขาจะเอาเสื้อหนาวเนี่ยใส่ถุงมาด้วยในเป้เนี่ย
ครับ ครับ
ยัดยัดมาก็เอาเสื้อหนาวเสื้อที่มันสวยๆหน่อยอะไรเนี่ยก็ยัดใส่มามาฝากเมียหกเจ็ดตัว
อุ้ยเอามาเยอะ
นะก็มันพับแล้วมันยัดมันม้วน
บ้านเขาอากาศเย็นไงเออ
มัน ใช่หน้านาเขาเอาไปให้เมียใส่ไถนา ฮ่าอันนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
<laughs> เขาก็ยังนึกถึงเมียนะเออ
เออเมียนึกถึงเมียก็เลยขโมยเสื้อผ้ามาฝากด้วย
ครับ
เออ
แล้วเสื้อหนาวอยู่บ้านหรืออยู่บ้าน
อยู่บ้านเมียใส่นั่นแหละไถนาอยู่เลย
เหรอ
เออ
ใช้ด้วย
ใช้ด้วย
เออมันอุ่นเลยนะ
เออ
อืม
ผมจำได้เลยมีตัวสีเขียวอ่อนที่เมียมันใส่อยู่อะส่งหมดผมก็จะเอาคืนไปให้ส่งกลับไปนะเขาแทบไม่กล้าหยิบเลย
ส่งกลับไป อืม
<laughs> ผมไม่ได้ไปส่งนะเพราะผมยศน้อยไม่ได้ไปวันไปส่ง
ครับ
ของคืนให้ซาอุดิอาระเบียเพราะผมเป็นพันตำรวจโท
เออ
พลในไปก็นู่นผบตรงอะไรนั่นน่ะ
ไปส่งคืนให้กับทางราชวงศ์
ลอง ใช่ครับ
เออ
เขาแทบไม่ลองอ่ะถูก <laughs> นี่ผมฟังคนไปแล้วเขาเล่านะ
ครับ
พอเอาเสื้อผ้าออกมาเขา
ไม่เอาไม่เอา <laughs> แต่แต่ข้าวของมีค่าเนี่ยเขาจำได้หมด
เขาก็รู้ด้วยว่ามันหาย ไม่หมดไม่จำไม่ได้เลยจำได้ไม่กี่อย่าง มีอ่าผมลืมเล่าไปนี่ไอ้เกรียงไกรมันบอก
นะ
วิทยุกุดิกกุดิกนี่ราคาไม่กี่ตังค์นะ
ครับ
ประมาณสักสองสามพันอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนั้นน่ะเจ้าชายไฟซานน่ะเขาชอบฟังข่าว
ครับ
เขาใช้เปิดเอาไงไอ้เกรียงไกรมันก็เอามาด้วยผมก็บอกงั้นก็ต้องคืนเขา
ครับ
แล้วสิ่งแรกที่ไปถึงเนี่ยเจ้าชายไฟซานหยิบคือวิทยุกุดิกนะ เพราะเขาฟังมาตั้งแต่เด็ก
น่ะเห็นไหม คนรวยเนี่ยของมีค่าสำหรับเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องความทรงจำ
ถูก เขาไม่เห็นจะหยิบดูไอ้พวกเพชรพวกอะไรเลย
เพชร
อันนี้คือเป็นความรักส่วนตัว
ครับ
เข้าใจไหมหมายถึงว่าเขาผูกพันอยู่กับมัน
ฮะ
อันนี้เขาหยิบดูอันแรก
โอ้โห
ฟังพี่จุ๋มเล่านะเขาหยิบหยิบดูอันแรกเลย ราคาสองสามพันเองที่เขาหยิบดูเออใช่
คิดถึง คิดถึง เออ เป็นของใช้ส่วนตัวใช้ทุกวัน
นั่นแหละเห็นไหมผมเอาละเอียดมากเลยนี่ผมไม่เคยเล่าในเรื่องพวกนี้มันละเอียดไป
เออ ครับ พี่ยาวแล้วสรุปแล้วอัลบั้มรูปสำคัญ
เขาเอาไปเผาหมดนะเก่งไงผมก็ไปดูไปถ่ายมาตั้งร้อยกว่ารูปเผาในเตาเผาถ่านทำถ่านแล้วก็ยังเป็นเรียงเป็นรอยอัลบั้มอยู่เลย
ยังเป็นรอยอัลบั้มยังยังไม่ไหม้ไม่หมดไม่ละเอียด
อ่า ไม่หมดดำหมดแล้วไม่หมดเรียบร้อยเพราะว่าในการเผาถ่านเนี่ย
ชั้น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  ฮะ
เราเผาออกมาเนี่ยมันจะไม่ไหม้หมดมันจะเหลือถ่านเห็นไหม
ครับ
อ่าวิธีการเผาอ่ะ
ฮะ
อันนี้เขาไปเผาในเตาเผาถ่านมันก็ยังเป็นชั้นๆอยู่
เออ
ถ่ายเป็นร้อยรูปอันนี้ เพื่อบอกว่าเขาเผาหมดแล้ว
เพื่อให้ทางนู้นเขาเห็น
ให้ทางนู้นเข้าใจ ว่าได้เผามันหมดแล้ว
ครับ
ไม่มีแล้ว
แล้วพี่ยาวเชื่อไหมโดยสนิทใจเลยว่าพี่เกรียงไกรเนี่ยบอกหมดแล้วไม่มีหมกไว้นอกจากต้นมะนาวเนี่ยเป็นเป็นต้นอื่นอีกหรือเปล่า
มีนาฬิกาสองสามเรือนที่ไม่ได้คืนก็คือจากผู้หญิงที่แม่สอดแล้วเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อืม
เขาไม่ได้อยู่ที่แม่สอดแล้ว
ครับ
ที่ให้ไปอ่ะ
ก็เป็นนาฬิกาหรู
สองหรือสามเรือนประมาณนี้
พูดตรงๆเลยในฐานะนักสืบนะถ้าเราไม่ได้ใช้ชีวิตหรือว่าอยู่กับผู้ต้องหาแล้วดูแลเขาแบบใจแลกใจแบบนี้นะเขาไม่มีทางให้ข้อมูลอะไรทั้งหมดหรอก
ลอกแรกจะตายแบบ
เหรอ
เนี่ยอยู่ไม่ค่อยสุขอ่ะ
เหรอ
เป็นคนแบบนั้นโอ้โหมันจะกินเหล้าผมก็ให้กิน
ผมว่า
มันจะเที่ยวผู้หญิงผมก็ออกเงินให้
เอ้าพี่ยาวนี่ต้องดูแลกันขนาดนี้เลยเหรอกินเหล้าด้วยเหรอ
ใช่ กิน
ตามใจผู้ต้องหามากไปแล้ว
ไม่ก็ผมก็กินด้วยไงก็กินเป็นเพื่อนกันก็คุยกันไป
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ยิ่งกินด้วยกันนะยิ่งออกง่ายเลยพอเริ่มมาก็ถามได้ง่ายเลยทีนี้
ใช่ไหม <laughs>
มันถูกใจผมมากตอนเนี้ย
เหรอ
พอเย็นมาก็เอาวันนี้ไม่มีอะไรกินเหล้าอ่า
ท่านครับ เอาซะหน่อยไหม
อ่ากินเหล้า
เออ
พอกินเหล้าพอเมาไว้ก็ถามอะไรก็พูดหมดอ่ะทีเนี้ย
พี่ยาวแล้วนะหลังจากนั้นแล้วแกก็เหมือนให้สัมภาษณ์นะว่าก็รู้สึกไม่ดีรู้สึกผิดเสียเพราะการพนันเลยนะ
อยู่ที่เมืองไทยไม่เคยเล่นก็เลยถึงต้องเป็นอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยเราถึงได้กลัวเรื่องการพนันเรื่องบ่อน
ว่าเขาจะกำลังจะเปิด Entertainment Complex ไงประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งอบายมุขที่สุดยอดน่าอยู่ที่สุดแล้ว ก็จบแบบนี้ จบแบบเน่าๆ
<laughs> ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ